และในพื้นที่ส่วนใหญ่ ที่เราจะต้องไปล่าหาอาหารเพื่อดำรงคงอยู่ ของเผ่าพันธุ์เรานั้น เราต้องทำให้จงได้เลยเฮ้ยอะไรนะ ด้านซ้ายนะมันมีสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ ฉันจะเดินเข้าไปหาแก และฆ่าจนเชื่อ แกต้องตายอย่างทรมาน วุ้จงเฮ้อ เฮ้อ จีจูรำริงปรุงปรีกับเพื่อมันจะพูด และข้าน่ะชอบการล่าเหลือเกิน <laughs> เอาละ มี3ตัวอย่างนั้นใช่ไหม แอมเบอร์มา ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะยิงธนูให้ นี่แน่ นี่ ยิงแกไปเลยเอ้ยนี่นี่นี่แน่นี่แน่เฮ้อข้าเดี๋ยวข้าลงมือเองเฮ้อจี้ปรูปะจะภูมิพัมพี่ฮูเฮดีปรำจิกปรู จะบดฮือชีปะปะชูพัมเมอจะบดฮือทือทือมาชูพัมคูขี้คือคือคูโค ตุปทีทำมันแล้วมันเฮ้ยเราต้อง อยู่ในความสงบนะครับ ตอนนี้ Common Chest สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้พวกนายกินก็แล้วกันนะ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าข้าทำอาหารไม่เป็นเพราะข้าทำไม่เป็นยังไงล่ะ <laughs> อุ๊ย โหศัตรูใหม่เหรอหรือซ่าออกมา นี่ ฉันเนี่ย ฉันเคยสู้กับมันอยู่นะ นี่เนี่ยฮัชูฮูฮับูบัมบูคัมพรูกับอะไรเครือ บัมบูรีชิกบบบัมบรูแพมพูโจหัวคูขาคูจีไม่ได้คูมีขมกเครือต้องไหวสินะเรียกว่า ฉันไม่อยากทำร้ายแกนะ ฉันบอกเลย ฉันไม่อยากทำร้ายแก มานี่ มานี่ แต่ฉันก็ต้องทำ เพราะฉันจะได้อยากได้หีบยังไงล่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยชิวกระปี้กระปรุกกระจุกหู จิบมันฮือจิบมันเฮ้ยจิบมันเฮ้ยจิบมันเฮ้ย เฮ้ยซิมเฮ้ยกระปี้เฮ้ยกูกู แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะคราวหน้าเนี่ย ขอบใจมากเลยนะ ที่ทำให้ข้าเนี่ยได้หีบสมบัติชิ้นนี้มา ดูซิว่าข้างในมันมีอะไร มีที่เหมือนเดิมเดะเลย หมู หมู เดี๋ยวฉันล่าหมูเองเดี๋ยวฉันล่าหมูเอง ขอโทษนะน้องหมู นี่แน่ ไม่นะ ฉันเหลือเรื่องไม่มากแล้วฉันต้องกินแอปเปิลสักลูกแล้วล่ะ ไม่ได้ละฉันต้องกินแล้วฉันต้องกินแล้ว มีก็ไปโอเคนี่นี่นี่อย่ามาสู้กับผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้นะเว้ย ไม่ได้กินข้าหรอกนะ แกจะเผาไฟอย่างนั้นเหรอ ข้าธาตุน้ำนะ ข้าสามารถดับไฟโดยการใช้น้ำแข็งอย่างนี้อย่างไงล่ะเอามันไม่ดับให้เราเลยเฮ้ยพระเจ้าโฮจูโวอันตีจงมาน้ำแข็งจงละลายกะเอื้อเฮ้ยใครวะเฮ้ย มีบุคคลที่เอื้อ เอาเซเอาเซโอ้โห หยุดนี่ทำไมเอื้อเอื้อ เออฝากลูกเมียข้าด้วย ได้เลยเดี๋ยวฉันจะฝากลูกเมียฉันนะด้วยชิวจะพูดอะไรวะเนี่ย เจ้าตายแล้ว อีนี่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  นี่นี่นี่ฝันไม่โดนเลยไอ้บ้าเลย ฝันไม่โดนเลยโอ้ยนี่ นี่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 แน่ นี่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  นี่ก็มีแต่ปรูด